พรรคฝ่ายค้านที่เคลื่อนไหวนะฮะภูมิใจไทยเขาแถลงข่าวเรียบๆเมื่อวานนี้ว่าเขายอมรับการตัดสินของประชาชน ประชาธิปัตย์เนี่ยก็อย่างที่ได้ฟังกันไปส่วนอีกคนหนึ่งเขายังไม่ทันรับรองเลยนะฮะบุกไปประชาธิปัตย์เพื่อจะไปให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์
คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะ ไปที่ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับช่อดอกไม้ด้วยสีขาวฟ้านะคะ ก็ตั้งใจว่าจะไปพบกับท่านนายกและเอาดอกไม้มอบให้ แต่ว่าท่านนายกในติดภารกิจอยู่ที่ทำเนียบ
เจอคุณชวนแทนมั้ง
เจอคุณเชนเทือกสุบรรณมารับช่อดอกไม้แล้วก็ขึ้นชั้นสามไปหาคุณชวนด้วย
อ๋อคุณเชน อ๋ออ๋อไหนลองไปดูสิ
ค่ะ
ผมอยากจะมาให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในอาการผิดหวัง ผมบอกไม่ต้องผิดหวัง คุณอภิสิทธิ์ต้องมีกำลังใจพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีกำลังใจต่อสู้ต่อไป การเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เสียหายทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกัน คุณอภิสิทธิ์ไม่อยู่ไม่เป็นไรผมมาด้วยใจ คนไหนจะกระแนะกระแหนผม ไม่เป็นไรคุณไม่รู้ใจผมหรอก ถ้าคุณอภิสิทธิ์ได้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคยิ่งดี ผมอยากจะได้มาทำงานกับคุณอภิสิทธิ์เพราะผมเป็นฝ่ายค้าน และในขณะนี้เนี่ย เขาฟอร์มรัฐบาลปูจ๋าอยู่ผมจะคอยจับตาดูครม.ชุดนี้ คุณสมบัติ อย่าเอาลูกเอาเมียเอาผัวมาเป็นรัฐมนตรีอีกก็แล้วกัน ไม่ได้เป็น ดี เอ็น เอ หรือโคลนนิ่งหรือมีเทรนเนอร์ ก็ขอให้ตั้งครม.ชุดนี้ด้วยความรู้ความสามารถเป็นหลักไม่ใช่เอาระบบโคว
นี่ฮะ นี่ตอนขึ้นไปหาคุณชวนนะคุณชวนก็เรียบๆก็บอกหลักการของท่านเนี่ยนะฮะว่าพรรคการเมืองแพ้ก็มาเป็นฝ่ายค้านก็ทำประโยชน์ได้ทั้งคู่
ค่ะ อืม
ก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณชูวิทย์ก็ฟ้องใหญ่เลยฮะ
ค่ะ
ทำไมพรรคการเมืองบางพรรคเป็นฝ่ายค้านไม่ได้ไปเป็นรัฐบาลอย่างเดียวฟ้องใหญ่เลย นี่ฮะนี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้ อ่า นี่ผมได้ข่าวว่าพรรคพลังชนเนี่ยจะมีภรรยาของใครบางคนมาเป็นรัฐมนตรีนะ
อืม
เห็นไหมว่าจะเป็นภรรยาคุณสนธยาคุณปลื้มหรือเปล่า
ใช่
อันนี้เดี๋ยวตามกันดูอ้าวเมื่อวานคุณชูวิทย์มาออกราย